วันนี้นะครับก็ขับรถมาในเส้นสองสี่นะครับ มุ่งหน้าไปทาง อำเภอนางรองบุรีรัมย์นะครับ ก็มาถึงกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งก็พอดีว่ารถด้านหน้าเขาเบรกกระทันหันนะครับ เนื่องจากว่ามี barrier มา กั้นอยู่นะครับ เนี่ยรถที่มาเนี่ยเขาก็งงกันใหญ่นะเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าไปยังไง นะครับรถหลายต่อหลายคันเขาก็มาเขาก็มามาจ้าเอมาจอดอย่างเงี้ย ผมก็มาอย่างเงี้ย แล้วรถด้านหน้าเขาเบรกนะครับ คือด้านหน้ามันบังนะครับ เราก็ไม่เห็นไฟใช่ไหมไฟก็ไฟเล็ก ๆนะครับ เราก็เบรกไม่ทันนะครับ ก็เลยชนท้ายนะครับชนท้ายพี่ปิกอัพเขาไปนะครับ ก็ หน้าก็หม้อน้ำแตกนะครับ คือผมไม่เข้าใจว่าทำไม ทำไมถึงมีเจ้าหน้าที่ ก็คงเป็นเจ้าหน้าที่ละมั้งเนาะที่จะเอา barrier มากั้นได้นะครับ เพราะว่า สอบถามชาวบ้านนะครับเขาบอกว่า อ่ามันเคยมีน้ำท่วมนะครับ แล้วเขาเอามากั้นน้ำท่วมนะครับ แต่ว่าน้ำมันก็แห้งไปหลายวันแล้วเขาบอกนะ ผมก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยผมก็ไม่เห็นจะมีอะไรเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขามากั้นทำไมนะครับ นะฮะ